ในไทยตอนนี้มีไม่เกิน สิบ ตัว ใครที่เล็งๆไว้ว่าอยากทำแนวนี้แล้วเป็น CPU AMD เนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็ต้องชอบสีขาวด้วย ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องนี้สเปคหน้าตาประมาณนี้ยังคงฮิตอยู่กับงานสไตล์สายออกด้านหลัง ท่อน้ำออกด้านหลังกับเคส ASUS HYPERION สีขาวทองแบบนี้ จากต้นแบบของเครื่องน้องกาย เรียกได้ว่าถอดมาหลายๆ จุดที่ใกล้เคียงมากๆเลย นอกจากตัวเคส HYPERION สีขาวเนี่ยแล้วก็custom ส่วนโครงด้านบนกับตรงฝาข้างที่เป็นสีทองที่เราทำอยู่เป็นประจำด้วย Powder Coat ก็จะมีสเปคเป็น CPU AMD เครื่องนี้จะเป็นตัว เก้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็การ์ดจอเป็น สี่พันเก้าสิบ ตัวนี้จะใส่บล็อกน้ำด้วย ก็จะเป็น ASUS สี่พันเก้าสิบ ที่เราใส่บล็อกน้ำเพื่อให้เราระบายความร้อนด้วยน้ำทั้งตัว CPU และการ์ดจอ เมนบอร์ดตัวนี้ครับเป็นเมนบอร์ดที่สายออกด้านหลังของฝั่งทาง CPU AMD ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่งานเนียนที่สุดเลยสำหรับสีขาว ก็คือจะเป็นตัว Aorus บี หก ห้า ศูนย์ อี Stealth ฝั่ง Gigabyte เนี่ยเขาจะใช้ชื่อสายออกด้านหลังว่า Stealth นะครับ ซึ่งเก็บงานมาดีมากๆ ไม่ใช่แค่ตัวสายออกด้านหลังแล้วเสียบทุกอย่างที่ด้านหลังอย่างเดียว ก็คือตัว armor ด้านหน้าของเขาทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำแผ่นที่เป็นแบบปิดพวกรูน็อตต่างๆ มาด้วยเลย เป็นแบบใช้เป็นระบบแม่เหล็ก ซึ่งก็จะทำให้แทบจะไม่เห็นน็อตของตัวเมนบอร์ดที่ยึดอยู่กับเคสเลยรายละเอียดวัสดุก็ดี แล้วก็ด้วยความที่ Aorus แล้วเป็นซีรีส์ที่ลงท้ายด้วย Ice ก็คือสีจะเป็นโทนขาวเงินเงินแบบน้ำแข็งน้ำแข็งเลยนะครับ บวกกับชุดน้ำที่เป็นสไตล์ของทางร้านในช่วงนี้ที่ฮิตก็คือจะเป็นบล็อกของตัว Bitspower ที่เป็นรุ่น Revo Summit Revo เนี่ยก็คือท่อน้ำออกด้านหลังความพิเศษของตัวนี้ด้วยความที่เป็น CPU AMD หน้าตามันก็จะแตกต่างกับฝั่งของ Intel ความพิเศษเพิ่มเติมของเครื่องนี้ทางน้ำเป็น distro plate ที่มารับบริเวณท่อของฝั่งการ์ดจอเนี่ยทำเชื่อมไปด้านหลัง ซึ่งเราก็จะซ่อนท่อที่เชื่อมจากการ์ดจอไปหา CPU ด้านหลังด้วยด้วยทางน้ำข้างล่างนี้เลย นอกเหนือจากทางน้ำตรงด้านล่างนะครับ ข้างบนเราก็ยังคงใช้เป็นหม้อน้ำขนาด สี่สองศูนย์ เช่นเคย ก็คือ สิบสี่ เซนสามตอน ที่จะระบายเพียงพอทั้ง CPU และการ์ดจอแน่นอน ความสามารถในการระบายความร้อนเนี่ยเพียงพอ เพราะว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน ไม่ได้ร้อนมาก บวกกับตัว CPU ของ AMD ตัวนี้เองเนี่ยก็คือเอาอยู่เลย แล้วก็เราใช้พัดลมทั้งหมดเป็น Corsair ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น คิว เอ็กซ์ นะครับ เป็น คิว เอ็กซ์ ตัว สิบสี่ เซนก็จะปรับระบบไฟเข้ากับตัวทั้งเครื่องได้เลย พวกชุดน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของ Bitspower เอง หรือว่าส่วนที่เรา custom เองก็เช่นเคยจะต่อไฟพ่วงร่วมกันทั้งหมดเข้ากับโปรแกรมของตัวเมนบอร์ดตัว บี หก ห้า ศูนย์ ตัวนี้ของ Gigabyte ได้เลยนะครับ แล้วก็อีก detail หนึ่งที่เครื่องนี้มีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวสายไฟที่เราถึงจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเราใช้สายไฟเนี่ยใช้เป็นสายถักของน้องบูม Galaxy ซึ่งก็จะต่อตรงเข้า power เลยทั้งตัวเมนบอร์ดที่เสียบด้านหลังแล้วก็ตัวการ์ดจอตรงนี้ที่เราใส่ข้องอแล้วก็ซ่อนสายเหมือนเดิมเมนบอร์ดตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเมนบอร์ดที่น่าสนใจจริงๆข้อเสียมีแค่ข้อเดียวไม่มีสีดำแต่ว่าข้อดีมีเยอะเลยครับ งานดีสวยเนียนยังไงทักมาด้านล่างกันเลยครับแล้วก็มาคุยกับผมเช่นเคย